ครับอ่า เอฟซีบอกค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
เมื่อนี้ได้อันเมนูแซ่บๆพี่น้องเมนูอันของร้านเจ้าของนี่นะไอ อยู่ร้านตัวเองต้องกินของตัวเองเนาะตำหมูยอพี่น้องเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้าข้นๆอันนี้บ่แม่นของเจ้าของเด้ออันหมูปิ้งซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้านี้อันหิวเขาก็เลยซื้อมาหมูปิ้ง
แต่อันนี้ไม่ใช่ของตัวเองเลย
หมูปิ้งอันรสแซ่บเอามากินแซ่บๆน้ำกันเด้อครับพี่น้องอันฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งกัมพูชาฝั่งเวียดนามฝั่งยุโรปครับแล้วก็ทุกสารทิศครับพี่น้อง
อืม
กินก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน
ว่าลืมซ่อม
จะอมได้หนาอัน แม่ปลูกทำไมมีหนามวะ ว่า ซื้อพันธุ์ไร้หนามมาว่ะสัตว์ปลูกแล้วมีหนามเลย
ตามทางได้
เอาบุ่ง บุ่งมาก ทำแล้วข้าวเหนียวอ่ะ
อืม
ฮะ
เออไม่ผมตั้ม เขา เขาเป็นคนขยัน เขาเลยต้องใช้หมูคีบเอา
พี่น้อง นี่ก็ขอบคุณแซ่บจ้ะ
อืม
มา
ครับอ่า
จะดีแห้ง เพื่อนเพื่อนจังเสียตาแจ้งนี้ว่า อืม
มาแล้วสาวสวย
กินไก่ย่างใช่ไหม
ไป มากับแป๊บนึง
ไก่ไก่ก่อนพี่น้อง ไม่ได้สต็อปใช่ไหมเมื่อกี้
บอกหู อืม
เอาเข้ามา
อื
มันตกครอบ
ม
ขายไก่ย่าง ได้อ่านลูกค้าประจำแม่ค้าฝั่งกันนู้น อืม เผ็ดดีครับ ชะอม ครับขอบคุณแจ๊บน้ำปลาร้านัวนัว เมื่อกี้ขายสิบห้าบาทครับปีกเล็ก
หยุดมาได้ หยุดมาได้
อยู่แล้วแพ้ทันทีเนี่ย ไปไปจังสี่ลาน้ำมือแม่มันตาแจ้งดี
มันจะพี่ของข้า เนี่ยเผ็ดอย่างนี้แหละมันดีตาตาวางวางวาง
ข้างมา โอ้ย ร้านอาหารตามสั่งเห็ดเส้นเหรอ ผัดกะเพรา อืม
เออมาขายมั้งสิเขาสั่ง
เขาสิเอามีดมาฟันสันบ่า เรียกเขาขายหน่อย
ที่หนึ่งที่ฝีมือไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ที่หนึ่งที่ฝีมือ
เรียกเขาขายหน่อย
เราไม่ได้ขายกับเราไม่ได้ขายราข้าวเนี่ยเราขายกับข้าว กับข้าวตามสั่ง
จะร้านน่ารัก เป็ดผัก
ว่านะ ฮะ สามารถบอกว่าจะหยุดไปได้ ถ้ากินกีออกจะเอาเลยแหละ อันนี้แดงๆน่ะไม่ใช่มะเขือเทศนะจ๊ะพริกล้วนๆ
พริกล้วนๆ บ่ไหวแล้วพี่น้องเผ็ด ส้มตำตอนเที่ยงตาแจ้งดีดีเผ็ดปากเวอร์จริงๆปากเวอร์จริงๆเผ็ดครับ พี่กินกินดาเผ็ดเผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับพี่น้อง ก่อนจะไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองสาระแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับพี่น้องหากินข้าวกินปลาเด้อหมูเจ้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ